สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูในเช้าวันที่ 29 กันยายน 2566 ค่ะพี่น้อง อยู่ป่าราชบุรีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดผึ้งกาแฟกันค่ะ คือเห็ดยูคาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าไม่ใช่นะจ๊ะ เหมือนกันเลย รสชาติเหมือนกัน นี่ค่ะพี่น้อง เป็นกีงามๆเลยค่ะ ฝนตกหัวตะเซาค่ะพี่น้อง ลิ่นๆค่ะ เห็ดผึ้งกาแฟนะคะ เบิ่งค่ะ อันนี้กระจุกหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่ สวยมาก มองแล้วครับ หาต่อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดผึ้งกาแฟ มีแต่ดอกงามๆค่ะ นี่ สวยมาก ทางนี้ค่ะ สองดอก มางาม ยัง เป็นกี เป็นกีครับพี่น้อง สวยมาก พอแกงเลยครับพี่น้อง ถืกฝน ม่วนกันคัก เบิ่งค่ะพี่น้อง อ๋อ เป็นหมู่ใหญ่ๆ มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ หมู่เดียวกัน จ๊ะเอ๋ โอ้ย สวยมาก รสชาติก็คือเห็ดเผิ้งขมอะค่ะพี่น้อง เหงาเป็นเหงาเลย เอาเบิดเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งกาแฟค่ะพี่น้อง กี่น้อยก็มีพี่น้องเอ้ย งามๆ ตุปุติปิอยู่ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งกาแฟค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งกาแฟที่เฮาได้ในมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกกีๆ งามๆ ค่ะ ตุปุติปิเลยค่ะพี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บค่ะพี่น้อง มีเห็ดกอขาวค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ